คลิปนี้ให้ดูการทำงานของกาวานานะครับ กาวานามันทำงานอย่างไร เนี่ยดูนะครับ ตัวนี้คือชุดกาวานานะกาวานาทั้งชุด เวลาเครื่องที่มันมีรอบเร็วขึ้นนะครับเนี่ย ตอนนี้เครื่องยังรอบต่ำนะ ถ้ามันหมุนเร็วขึ้น นี่ครับ มันหมุนเร็วขึ้นตัวนี้มันก็จะเหวี่ยงออกนะครับเนี่ยนี่ตุ่มสองตัวเนี่ยครับ มันก็จะเหวี่ยงออก เมื่อมันเหวี่ยงออกมันก็มีขาเนี่ยครับงัด งัดให้ตัว ตัวตัวดันกาวนานะเขาเรียกว่าอันนี้ตัวเป็นตัวดันกาวนานะครับ ให้มันดันดันออกมาดันให้เครื่องมันเบานะครับเนี่ยดูนะครับ นี่นะ ยิ่งยิ่งรอบสูงเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่นะครับกาวนาก็จะมีแรงดันมากเท่านั้นนะครับ เราจะเร่งได้เราต้องดึงสปริงให้ชนะแรงดันของกาวนาเครื่องมันถึงจะเร่งไปได้นะครับตอนนี้ ดูนะครับนี้ เนี่ยเวลาเราตั้งกาวนาเราจะต้องตั้ง ตั้งให้ตัวนี้ครับ ตอนเริ่มต้นเนี่ย จะต้องให้ มันมาสัมผัสกับตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวตัวตัวขากาวนาที่จะไปดันกับตัวเร่งนะเนี่ย เราจะต้องให้ตัวนี้มายันเนี่ย เนี่ยมันต้องมายันตัวนี้ไว้นะครับ เวลารอบเบามันมันก็ยังไม่มีแรงนะ ในเมื่อเครื่องติดรอบเร็วสูงรอบสูงขึ้นเนี่ยมันก็มีแรงดันมากมันก็จะดันให้ตัวนี้ ไปดึงให้ลิ้นเร่งมันเบานะครับเนี่ย ถ้าตัวนี้ห่างมาก โอกาสที่มันเร่งก็จะมีมากกว่านะครับ เราตั้งก็คือตั้งให้มันใกล้ตัวนี้ที่สุดเนาะ สำหรับกาวนานะครับมันก็ออกแบบมาหลายอย่างนะออกแบบมาหลายหลายตำแหน่งเหมือนกันตำแหน่งยกอย่างตัวนี้ครับ อันนี้เวลารอบเร็วขึ้นนะมันก็เหวี่ยงออก เวลาเหวี่ยงออกมันก็งัดงัดตัวนี้มาดัน นี่ก็มันก็จะออกแบบมาสำหรับตัวดันที่ต่อจากตัวนี้มันก็จะไปดันให้ปีกผีเสื้อหรือหรือลิ้นเร่งมันเบาเนาะ อันนี้ดูนะครับ มันแล้วแต่การออกแบบเนาะ แต่ถ้าถ้าพวกนี้มันความทนทานจะสูงมากนะครับพวกนี้ ถ้าอย่างออกแบบง่ายๆอย่างไอ้เครื่องปกติที่ราคาถูกๆนี่มันออกแบบอย่างง่ายๆนั้นก็ความทนทานไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ มันมีหลายแบบเลยครับอันนี้พอดีมันมีตัวอย่างให้เห็นแค่สองเนาะจริงมันมี เยอะมากเลย นี่ตัวนี้ทั้งสองตัวนี่ก็เป็นกาวนาทั้งสองนะครับแต่ทำหน้าที่คนละอย่างนะครับนี่ กาวนาตัวนี้มันทำหน้าที่ ไปดันลิ้นเร่งให้เบาเนาะเนี่ยอาศัยเวลารอบมันสูงขึ้นมันก็ดัน ตัวนี้จะดันขึ้นมามันก็ไปดันขา ดันคันเร่งให้มันเบาเนาะแต่ตัวนี้ตัวนี้กาวนาตัวนี้นะครับมันทำหน้าที่เป็นตัวยกวาล์วนะครับ ทำให้เวลาเราสตาร์ทเครื่องมันจะเบาเนาะมันจะไม่หนัก นี่อันเครื่องรุ่นนี้รุ่นนี้มันมีตัว ที่มันยกวาล์วไว้หน่อยเวลาเริ่มสตาร์ทเนาะเวลารอบมันเร็วขึ้นมันก็จะหลบไปนะ ตัวเนี้ยขาตัวเนี้ยคืออาศัยการทำงานของกาวานานะครับ อันนี้ดูนะครับเวลาตอนแรกปกติมันมีสปริงนี่ดันไว้เนาะ สปริงนี่ดันไว้ก็ทำให้ เนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับดูนะครับ ตำแหน่งนี้ ขาตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับมันก็จะยกวาล์วไม่ให้ปิดสนิทตัวนี้นะ มันยกหน่อยเวลารอบสูงขึ้นไป อ่ะมันก็เปิด มันก็ดึงขานี่หลบไปนะครับมันก็จะหลบไปแล้วดันคืน อันนี้เริ่มต้นอีกทีดูนะครับดูชัดๆอ่าเร่งดึงเนี่ยถ้ารอบสูงตัวนี้ก็หลบไป มันก็อัดได้เต็มที่เนาะ อันนี้เอาเอากาวนานี่มาทำงานช่วยให้เวลาสตาร์ทง่ายสตาร์ทเบานะอันนี้เป็น เครื่องรุ่นหลังๆเนี่ยครับเครื่อง หกจุดห้า เจ็ด แปด อะไรพวกนี้ ก็จะเป็นตัวนี้เครื่องสูบเอียงสูบนอนเนี่ยนะแต่เครื่องสูบตั้งนี่มันมันจะไม่มีนะครับถ้ารุ่นเก่านี่มันจะไม่มีระบบนี่นะครับระบบช่วย สตาร์ทเบาแรงนี่จะไม่มี แต่แต่มันจะมาใช้ รุ่นนี้มันจะมาใช้ นี่ครับ ที่ว่าทำให้เครื่องเบาเนาะ เวลารอบสูงตัวนี้ก็จะดันให้มันเบาลงตัวนี้กาวนา เพราะกาวนาแล้วแต่จะไปทำดัดแปลงทำอะไรนะครับแล้วแต่ ให้มัน ทำหน้าที่ในด้านไหนก็แล้วแต่คนออกแบบ เวลาเราเวลาเราซ่อมเราต้องรู้เราต้องต้องรู้เลยว่ากาวนามันอยู่ที่ไหนทำหน้าที่อะไรช่างมันต้องรู้นะครับ จำเป็นอย่างยิ่งเลย ต้องศึกษาให้เข้าใจครับ ดูตัวอย่างครับดูตัวอย่างการออกแบบของกาวนาเครื่องรุ่น Honda จี หนึ่งร้อยห้าสิบ จี สองร้อย นะครับ ถ้า จี สองร้อย รุ่นรุ่นก่อนกับรุ่นหลังมันก็ต่างกันนะมันออกแบบคือกาวนามันคนละจุดเนาะอย่างตัวนี้นะครับตัวนี้สังเกตนะครับ ตัวนี้เฟืองเราลิ้นนี่นะครับมันมันก็อยู่ที่นี่เนาะมันก็ทำหน้าที่ เป็นเฟืองเราลิ้นอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าออกแบบมาตัวนี้ มันทำให้เฟืองเราลิ้นมีหน้าที่สองอย่างเนาะนำทำหน้าที่เป็นเฟืองเราลิ้นแล้วก็ทำหน้าที่เป็นนะครับ ชุดกาวนาอีก แต่ถ้ารุ่นหลังๆมามันจะเป็นตัวนี้นะครับ มันมันแยกกันเลยชุดกาวนามันก็ย้ายมาไว้ที่ฝาครอบฝาข้างเนาะ นี่นะครับ เวลาเครื่อง หมุนรอบเร็วมันก็ เนี่ยมันก็งัดตัวนี้เนาะ แต่ตัวนี้ก็เหมือนกัน เวลาเครื่องหมุนรอบเร็วตัวนี้ถ่วงออกมันก็มายก ทำหน้าที่เหมือนกันแต่คนละตำแหน่ง คนละจุดเนาะแต่หลักการเดียวกันหมดครับ ต่างกัน แต่สามารถดัดแปลงใส่กันได้อยู่นะครับ นี่นะ ถ้ารุ่นนี้เอานี้ออก ก็ดัดแปลงมาใส่รุ่นนี้ได้ แต่ถ้ารุ่นนี้ก็เนี่ยมันก็ต้องหาชุดนี้มาใส่เนาะ แต่มันออกแบบมาง่ายๆถ้าอย่างนี้จะง่ายกว่าครับ อย่างไหนง่ายเราก็ใช้อย่างนั้นนะครับ แต่ตอนประกอบต้องระวังนะครับเพราะเพราะบางรุ่นตัวนี้มันมันหลุดได้เนาะ แต่ปกติมันจะมีแหวนกันข้างในนะครับถ้าแหวนตัวในมันหายมันจะเป็นแหวนล็อกอะเหมือนเหมือนปิ้นล็อกนะครับ ไม่ไม่ให้มันหลุดนะแต่บางบางเครื่องบางถ้าว่าเครื่องเก่าเก่ามาเราลื้อมาเราต้องดูนะครับ ตัวนี้บางรุ่นมันตกได้แต่ปกติมันมันจะไม่ตกนะถ้าว่ามันทำหน้าที่ของมันดีนะ เพราะมันมีปิ้นเป็นแหวนล็อกกันมันหลุดอยู่ข้างในอ่ะ ในอย่างเครื่องรุ่นนี้นะครับ ถ้าถ้าการทำงานของมันมันจะต้องอยู่ตำแหน่งนี้แหละครับนี่ตำแหน่งที่เห็นนี่นะ นี่นะครับ ตำแหน่งนี้เพื่อให้มันมายันตัวนี้ไว้เนาะ เวลาประกอบเราก็นึกถึงนะครับนึกถึงว่ามันจะต้องอยู่อย่างเงี้ยอย่างบางรุ่นถ้ามันหลุดได้อะอันนี้เราต้องระวังที่สุดนะ